ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชมการ นวดข้าว เป็นข้าวกข6นะครับ มี2กองนะครับ ข้าวกข6ก็ ข้าวอะไรวะ อีเหลืองใหญ่นะครับ พื้นที่นาภาคอีสานนะครับพื้นที่5 ไร่นะครับเดี๋ยวเรามาชมการ นวดข้าวกันเลยนะครับ ว่า5 ไร่จะได้กี่กระสอบนะครับ ดูนะครับ พนักงาน
ผู้ใหญ่บ้านเขาอีหยังก็ว่าไปเห็นตัวเนาะ
โฆษณาไอ้บอกปานั่นหมดเลย เดี๋ยวเรามารับชม การนวดข้าวกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูนะครับว่าได้กี่กระสอบนะครับ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็จะ ล้างเครื่องครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะได้กี่กระสอบครับ ครับ นา 5 ไร่ ได้ 60 กระสอบ
เพราะว่า มึงเขียนไว้นะอีเหลียงอีเหลียงเด้อมันจะไปผิดเด้อไป
ต่อไปถ้ามันกินไม่หมดแม่จะได้ขายตรงนั้น
มีเลี้ยงเห็นว่าสอบพอดีละ
แม่จะได้ขายกขออันนี้มันขายไม่ได้ที่เข้ารวม
สรุปแล้วนะครับ 5 ไร่ได้ 60 กระสอบนะครับ
มีหลายสอบอยู่สี
บ่ผสมกันนี่นะ เพื่อนเห็นเดี๋ยวเห็นเป็นว่า เขาเลี้ยงยังไงมันดูได้
ผลผลิตปีนี้
มันเป็นก้นดำเนาะ
ผลผลิตปีนี้ไม่ดีเท่าปีที่แล้วนะครับ เห็นปะ
ละเขาปลาล้านมันจะไว้ให้ลูกกันละ
มันงามเกินไปป่ะ
ได้น้อยกว่าปีที่แล้วว่าสั้น สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอลา เพื่อนๆพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ครับสวัสดีครับ